เราได้ทำการปลูกสวนมามากมายแล้ว วันนี้เราจะมาปลูก Crystal กันมั่ง ซึ่งแบบนี้มีชื่อว่า Grow Crystal นะครับผม ลูกศรเขาไม่ลูกศรเข้ามา ลูกศรเขาชี้ตรงนี้นะ ให้เราเอา Crystal มาปลูกนะครับ อันนี้ Polaroid อ่ะเมื่อปลูกเสร็จครับก็รอโต อ่ะฮะพอโตเข้าให้เราเก็บแล้วก็ไปขายเพื่อแลกกับเงิน อ่ะโอเค อือฮึ โอเคพอเก็บแล้วเราก็เอาไปขาย ราคา Crystal นี้จะอยู่เท่าไหร่ Polaroid ราคา เท่าไหร่สามสิบเก้าบาท อืม ราคาได้อยู่ แล้วก็ไปซื้อ shard ใหม่ ก็เหมือนการซื้อ seed นั่นแหละ อืม นี่ซื้อมา โอเค โอเค ซื้อมาโอเค แล้วก็เอาไปปลูก เอ๊ะ ทำไมลูกศรมันค้าง เอ้าก็เราก็ซื้อแล้วนี่ทำไมลูกศรมันยังค้างอยู่อ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ จอขาว โอ้ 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 my god คืออะไรเนี่ย โอ้ โอเค ออกเข้าใหม่แล้ว ลูกศรไม่มีแล้ว บั๊กจริงๆเลยเมื่อกี้ อ่ะ Echo Shard อันนี้ Draconic โอเค Draconic นี่เป็นสีเขียว เป็น Crystal สีเขียว อ่ะมาปลูกไว้ เอา Crystal ไปสีเขียว แล้วก็ Polaroid ไปขายกัน เท่าไหร่ครับผม ทั้งหมดนี้ ร้อยสองบาท โอเค เอามาซื้อ Crystal อันนี้เป็น shop เสีย Robux อืม ซื้อ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ soul gem มา Echo โอเค เอาไปปลูกกัน นี่โตมาแล้ว เก็บก่อน เก็บมา เก็บมา อ่ะ นี่ Echo Shard เป็นสีฟ้า ออร่าดีมากเลย ออร่าสวยมาก เก็บมา เอฟเฟกต์สวยนะ Map นี้ นี่ Echo Shard อืม นี่มีออร่าด้วย ออร่าสีฟ้า นี่ soul gem อันนี้ สีม่วง เป็นเอ่อ gem สีเอ่อ gem วิญญาณ soul ขายไป ราคาได้เท่าไหร่ สองร้อยโอเค เอาซื้อ Crystal ต่อ ซื้ออะไรดี ที่มันสมกับราคาหน่อย นี่เลย full size อ่าซื้อ Draconic มา เอา full size มาปลูก เป็นสีส้มมีเอฟเฟกต์ด้วย อันนี้ยังไม่โต กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เห็นแล้ว อันนี้ไง เท่าไหร่เนี่ย โอเค ครบแล้ว ครบพอดีเลย ขุดมา เอฟเฟกต์สวยมาก แบบนี้เอฟเฟกต์สวย การกระจายสวยมากเลยอะ Soul Gem นี่ตัวแล้ว Aether Glass เป็นแร่เออเป็น Crystal แบบแก้ว นี่โปร่งใส สวยมาก นี่ full size ตัวแล้ว เดี๋ยวขุดนี้ก่อน นี่ full size full size สวยมากอะเอฟเฟกต์สวย เอฟเฟกต์เหมือนแบบเป็นไฟ แต่ไม่น่าจะใช่ไฟ แต่สวยมากเอฟเฟกต์นี้ โอเค เดี๋ยวไปขายกัน ราคาเท่าไหร่ครับ full size สามร้อยโอ้เจ็ดสิบสองบาท สวยอยู่ กดผิดกดผิดไปหนึ่งอ๋อต้องเอาแรกขึ้นมาก่อน อ่ะ ขายไป เอาไปซื้อต่อ ซื้อที่มันไม่ห่างกับราคามากไอ้อะไรไม่ห่างกับเงินเรามาก นี่เลย full size เหมือนเดิม แล้วก็เอาพวกยิบย่อยมาอีก เอ่อ นี่ full size ซื้อได้อีกอันหนึ่งแล้วก็ โอเค draconic มันปลูกไว้ ปลูกไว้ ปลูก Crystal โดยไม่ที่ไม่ต้องไปขุดเองเลย เราสามารถปลูกได้ Aether core Aether core Aether gas ก๊าซที่เหลือยังไม่โต รอโตก่อน อืม มีอะไรซื้อได้ไหม นี่ Umbra Quartz Umbra Quartz ควอตสี สีอะไร umbra umbra ยังไง umbra คืออะไร อืม นี่ซื้อพวกนี้มาด้วย เงินมันเหลือ Umbra Quartz โอ้เอฟเฟกต์สวยมาก ไม่มีนี่หว่า นึกว่าไอ้นั่นมันลอยอยู่ ไอ้สามจุด โอ้เอฟเฟกต์ของ full size ตะการตาเหลือเกินหกเปอร์เซ็นต์แล้ว Umbra Quartz ต้องรอ นี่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  Umbra Quartz โตแล้ว โอเค ขุดมา เป็นแบบสีดำม่วงม่วงออร่าแบบม่วงๆเอ่ออยู่ไหน อยู่นี่ Umbra Quartz อันนี้เป็น Bright Core นะ Bright Core อันนี้เอามาดูสิ นี่อันนี้ Umbra Quartz ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย อันนี้ Bright Core ไม่มีเหมือนกัน ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่เก้าร้อยอู้ แพงอยู่นะ ได้อยู่ เสียไปทั้งหมดเลยครับ ว้าว ได้เงินมันเยอะมาก นี่ซื้อ wall tile ได้ เอามา เอ่อ แล้วก็ซื้อพวกยิบย่อยยิบย่อยมาอีก อ่ะ อ่ะ โอเค โอเค ไป ปลูกกัน Crystal แบบใหม่ที่ได้มา wall tile ทำไม Crystal ของพวกนายมันใหญ่จังเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย สีม่วงๆทำไมเอฟเฟกต์มันอลังการจัง ดูรีแฟร์สวยมาก ดูร้านค้าหน่อย อืม กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย อืม เก้าสิบแปดโอ้ใกล้แล้วนี่ อีกไม่นาน รอรอรอโอ้ นี่ได้พอดีเลยวอลไท เป็นแบบสีเหลือง อู้ยี่สิบเจ็ดกิโลเลยเหรอ สีเหลืองสะท้อนแสงด้วย ว้าว สวยมาก เอ่อ พวกนี้ยังไม่โตเลยอะโวไทราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ สามพันอู้ อู้แพงมาก แพงมาก เก็บเกี่ยวก่อน ขอเก็บเกี่ยวให้หมดก่อน แล้วค่อยขายที่เดียว นี่เราซื้อโคโลไนท์ได้ อ่ะ แล้วก็เอาวอไทมาอีกอันหนึ่ง ตังพอสองพันพอดี มา โอเค แล้วก็อะไรเล็กๆน้อยๆไป อันที่ราคาถูกๆ อือฮึ โอเค ไปปลูกกัน โคโลไนท์ Map นี้ไม่เสียเวลาที่ไหน แต่เสียเวลาที่มันโตนี่แหละ ไอ้แบบไอ้เวลามันสูงๆขึ้น มันจะโตนานขึ้น อ่ะ ดูที่ quest สักสักหน่อย อืม ต่อไปต้องเก็บสิบ Crystal โอเค ได้เลย รอก่อน ไปที่เกียร์ดีกว่า ไป เอานี่น้ำยาเร่งความโตดีกว่า เร่งการโต ขี้เกียจรอแล้ว มา ซื้อมาเลย เร่งการโต ซื้อมา โอเค อันนี้คืออะไร ชายโพลิสเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาทดลอง เอานี่ไปให้นี้ก่อน ขี้เกียจรอ อ่ะ โอเค เก็บมา Map ดูแหลกๆหน่อย นี่โคโรไนท์ สิบเอ็ด เก็บพวกนี้ด้วย พวกนี้ก็โตแล้ว โคโรไนท์ราคาเท่าไหร่ครับ หกพัน โอ้ ใช้ได้นะ โอเค ขายทั้งหมดไป อย่างนี้เราก็สามารถปั๊มเงินได้สิ มาซื้อเร่งการโต ชายโพลิสคืออะไร เดี๋ยวลองมาดูกับโคโรไนท์อันนี้ ถ้ามันทีเดียวแล้วมันโตเลยมันก็ อ๋อชายโพลิสใช้ไม่ได้ เอา เอาหรือว่าต้องให้มันโตก่อน นี่ แล้วก็ใช้ไป ชายโพลิส เฮ้ย จริงด้วย แล้วไง อ๋อ นี่ไง มีวิ่งวับวิ่งวับ นี่ไง ใช่ไหม เป็นชายแบบชายนี่ ราคาแพงขึ้นเหรอ โอ้ โอ้ สวยมาก มีวิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับ <laughs> โอเค ขายโดยราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้ย map มัน lag อะ สามหมื่นโอ้ โอ้ my god โหอย่างนี้เราก็ปั๊มเงินได้เลยดิถ้าเราไปซื้อการเร่งการโตแล้วก็ซื้อชายโพลิสมา แล้วมันซื้อไม่มีวันหมดใช่ไหมดูทรงอะ เอาอย่างนี้เราก็ปั๊มเงินได้สบายสบายเลยดิอ้าว อ้าวคุณทำมาระบบแบบนี้เองนะนี่ Crystal ใหม่เร่งการโตไป ว่ามันใช้ไม่ได้ต้องใช้ให้มันโตก่อน ต้องให้มันโตก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยใช้ชายโพลิส อู้ยนี่ใหญ่มากอ่ะชายโพลิสเรียบร้อย โอ้โหปั๊มเงินได้สบายเลยทีนี้นูริแฟนราคาเท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่แปดหมื่นโอ้แปดหมื่นห้าว้าว แล้วก็ซื้ออันที่มันแพงขึ้นไปอีก นี่อันหกหมื่นเอเธอร์ไนท์ เรียบร้อยทีนี้เราก็ไปซื้อ เร่งการโตแล้วก็ชายโพลิสมา สบายปั๊มเงินแบบสบายเลยทีนี้มา เร่งการโต ชายโพลิส เรียบร้อยโอ้โหอันใหญ่มากอันนี้ ว้าวเอเธอร์ไนท์ นี่อู้เอฟเฟกต์แบบสายฟ้าด้วยนะ เป็น shiny ด้วย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ครับ แสนสองโอ้ ว้าว นี่เราก็ซื้อนี่ได้แล้วสิ อันสุดท้ายสุดเลย ที่เป็นสกอร์ไนท์ มันซื้อยากอะแป๊บนึงต้องกดตรงนี้ มันซื้อยากไปนึงนะ ซื้อซื้อกดกดโอเคโอ้กว่าจะได้ ทีนี้พอเราได้สกอร์ไนท์มาแล้ว Crystal สูงอันสูงสุด เราก็ไปซื้อการเร่งการโตแล้วก็ชายโพลิสเพื่อให้ราคามันเพิ่มขึ้น สุดยอดปั๊มเงินแบบสบายๆมา การเร่งการโต น้ำยาเร่งความโต มาชายโพลิสเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปปลูกสกอร์ไนท์ เร่งความโตโอ้อันใหญ่ด้วย ชายโพลิส เรียบร้อยครับ กี่กิโลนี้ สิบแปดกิโล ว้าวราคาเท่าไหร่ นี่ครับชายโพลิสเอ้ย อะไรนะสกอร์ไนท์ ราคาเท่าไหร่ครับสกอร์ไนท์ เท่าไหร่ สองแสนอู้สามแสนเลยก็ว่าได้นะเนี่ยอันเนี้ย ว้าวน้ำยาเร่งความโตนี่แล้วก็ชายโพลิสอันนี้เล็กกว่าเดิมอีกนะ เก็บมา อืม สิบสี่กิโลเองอะ ราคาเท่าไหร่สิบสี่กิโล สองแสนสี่อู้ก็แพงอยู่นะมาได้สกอร์ไนท์มาสองอัน ซื้อการเร่งน้ำยาเร่งความโตแล้วก็ชายผลิต มาซื้อมาอีก เอา เอาอ๋อ เรามีอยู่ในตัวอยู่แล้วต้องไปใช้ก่อนใช่ไหมเนี่ยแล้วค่อยซื้อใหม่อีก อ่ะ เรื่องความโตแล้วก็ชายโพลิส อ่ะโอเคแล้วก็ไปซื้ออีกอันหนึ่ง ปลูกนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไปซื้ออีกอ่าเร่งโตชายโพลิส เรียบร้อยเก็บมา อ่ะ โอ้นี่สิบเจ็ดกิโล ปลูกไปปลูกไปพวกนี้ มีอีกไหมอ่ามีอีกปลูกไปปลูกไป พวกนายไม่ได้อะไรแล้ว อันนี้แพงสุดละ ปั๊มเงินแบบง่ายๆเลยทีนี้ สิบเจ็ดกิโลกับสิบสี่กิโล ราคาเท่าไหร่ สองแสนแปด อืม แพงอยู่ ขายไปทั้งหมดเลย ว้าได้เงินมาเยอะมาก อ่ะโอเคผมว่าคลิปนี้เราไว้เท่านี้กันดีกว่าครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ นี่คือการปลูก Crystal นะครับ ไปแล้วครับ